ไส้กรอกที่เฮ็ด เอามากินล่ะพี่น้อง เอามากินตั้งแต่มื้อแรกพู้น เดี๋ยวสิส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ มาจ้า โอ้ย เสร็จพอดี แป๊บหนึ่ง มาจ้า โอ้ย เมื่อย อุ่นแต่มื้อวานนี่แล้ว โอ้ย อุ่นก่อน โอ้ กินบักโดน กินบักโดน นั่งเว้าอยู่บักโดน อ๋อ บ่ได้กด กินจนอิ่มแล้ว บ่ได้กด เฮ็ดกินเอง ซื้อเขากินก้อนน้อยๆ หนึ่งก้อนละบาท อันก้อนละ 1 ยูโร เฮ็ดกินเอง เอาก้อนใหญ่ส่ำใดก็ได้นี่ ก้อนใหญ่ ตามใจเลย กินกับขิงสด บ่มีขิงก็บ่แซ่บ แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวกินข้าวบ่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย